เรานะครับดูตัวอย่างวงเตะขวาขวาเตะขวาขวา speed ราวก่อนขวา เตะขวาเดียว speed ราวมาหนึ่งเข้ามาเตะ นะครับหนึ่งสองขาขวาอย่างเดียวก่อนครับมาพร้อมเตะขวาวงเช็ค ฮึบ เข้ามา เนี่ยเน้นต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ยเตะต่อเนื่องครับถ้าบุกมาแล้วเตะโดนแล้วเข้ามาเตะต่อเลยนะครับ เขาขยับตลอดใช่ป่ะไม่ได้โดนเท้าเลย เนี่ยนะครับตึงตึง จบเกมตอนสุดท้ายด้วย เตะตึงหนึ่งสอง เกมคิดถ้าไม่ชิดก็ออกเร็ว ที่ไม่ใช่ยืนอยู่เนี้ย ออกเร็วเข้าใจไหม ออกมาหนีก่อนเลยหนีออกมาเร็วไม่ออกก็ชิดถ้าใครไม่จบเกมยกขาเตะเลย สมมติว่ายืน เตะมาดึง โอนต่อก้าวมาตึ้งไม่จบเกมผมเตะป่ะ ไม่จบเกมนะเตะเลย นะครับมายืน อ๋อตึ้งตึ้ง เดี๋ยวถูกต้อง ตัดเกมด้วย สอง จบเกมด้วยฮะจบเกมด้วยไหน ถูก แดง นะตีวางข้างหลัง เอาวางไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปไกลทำไม หยุด แค่พอเตะต่อ แค่พอเห็นไหมแต่อย่าวางข้างหน้าถ้าวางหน้ามันเตะเบาเอาไหม เอาไม่ ดีต้องมา ดีถูกต้อง ใช้ไว้ขาไป กินใช้เตะเอง พร้อม เช็ด ทำก่อน เอาไว้ต่ออย่าออกไปเยอะเอาใหม่ที่เตะใช้ใหม่ที่ วางข้างหน้านี่มันได้จบเกมง่ายๆเห็นปะเอาใหม่ยกขามา เตะซ้ายเตะซ้าย กินซ้ายไหน ซ้ายนี่วางตรงนี้เนี่ย เห็นไหมมันได้จบเกมง่ายถ้าปีนออกไปนู้นโดนเตะไหม โดนวางนี้ได้จบเกมง่ายๆเอาใหม่เอาหลังพร้อม พร้อม วางดีๆเอาใหม่เตะแล้วคนเตะดีๆเอาใหม่พร้อม ให้นะหนึ่งสองโอเค เยี่ยมพร้อม โอเค นี่น้อง นี่เน้น นะขึ้นยังไงโดนเก่งพร้อมความเตะ พร้อม ไป ไล่ ทำไมเราต้องไล่ด้วยสาเหตุอะไรต้องไล่ เพราะว่าอะไร นะ อะไรนะถูกต้องคะแนนตาม ถ้าคะแนนตามต้องไล่ ถ้าไม่ไล่โอกาสชนะมีไหม ไม่มี นะครับคะแนนตามเนี่ยคือเราแพ้อยู่แล้ว 100% 10-9อันไหนมากกว่ากัน9แพ้ แต่ถ้าหนู โดนนำอยู่คะแนนเดียวหนูยืนทุก work มันมีคะแนนให้ไหม ไม่มี คนคะแนนนำเนี่ย เขาไม่บุกอยู่แล้ว ไอ้คนรับเนี่ยไอ้คนคะแนนตามเนี่ยมันต้องไล่เอาคะแนนสิถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น ครูจะถือเป้าให้หนูไล่เองคิดเองไล่เองนะครับไล่อย่างน้อยต้อง 4-5 เท้า 4-5 เท้า คนบุก เรียกว่าคนคะแนนนำสามารถจบเกมได้แต่คนรับเนี่ยคนคะแนนตามหนูเตะไปกอดไปได้ไหม เสียเวลาป่ะ เสียเวลานะครับครูจะฝึกแค่10 วิให้หนูไล่เตะอย่างเดียว ถ้าครูเข้าไปหนูก็ผลักออกเตะได้เห็นไหมอย่ากอดอย่ามากอดครูจบเกมเดี๋ยวครูโอมไล่ให้ดูครับนะไม่ต้องเตะแรงก็ได้ พร้อม10 วิครับเริ่มไปไล่ ไหมไล่ใกล้ก็ผลักยก นี่คือการไล่ นะครับที่ไม่ใช่เมื่อกี้กูเข้าไปกอดตัวทำไง ผลักตัวผลักออกเห็นป่ะไล่ นะครับยกเตะอย่างเดียว นะครับไปยืนเลยบนสนามครับ อย่ามา ไล่อย่างเดียว แต่ตามนะครับ ไปเริ่ม สวยทำไงต่อดิ ดี ต่อไปทำไงต่อไปทำไงต่อลูกโป่งไหมเนี่ย ลูกโป่งไปเลยอย่างเดียวนี่10 9 8 7 6 5ไม่กอด4กอดได้เหรอ3ผลักออก2 1มาเนอะถูกไล่ไล่เดียวถึงมา สอง เริ่ม ดีต่อไล่อย่างเดียวไล่อย่างเดียว ยกยกเข้ามายกเตะถูกต่อต่อยกเร็วยกให้ไวต่อ ต่อ แล้วยก ต่อบุกไล่มาเดินถอยหลังก็ตามมาไล่เดียวเร็ว ต่อคิดเองเตะเอง ต่อเร็วยก เขาถอยหลังหนีทำไง ถูก10 วิ 9ยก 8 7 6 5 4 3 2ที่ 1มา ไล่ดีถูกต้องไปกิน ถูกไล่ต่อถูก ถูกมาออกทำไมอ่ะทำไงอ่ะ ไล่มาดิ จะเตะขาเริ่มก่อนเหรอก่อนเขาห้ามกอดหรือเปล่า ไม่กอดเราคะแนนตามอยู่ไปกอดให้เสียเวลาทำไมเอาใหม่พร้อมเริ่ม ที่ต่อถูกมาเองเตะเตะต่อต่อ ลงตัวได้ หายตัวได้ มาเตะตัวได้หายตัวได้ถอยไปไหน เตะมาผลักมาต่อ ยกมาต่อ ต่อเร็วไปอีก เดี๋ยวถูกเบิร์ไปต่อต่อผลักยกเลย เร็วไม่ยกเลยเร็วเร็ว เร็วอย่าเด้งตัวเยอะเตะต่อเนื่องเน้นเตะ ไปมาวิเก้า แปด เจ็ดขึ้นเร็วหกอะไรผลักไปคิกไม่ได้เหรอ ทำไม เอามือผลักเนี่ยผลักเพื่อมาเตะ inside inside ดีกว่าไหม ยกไม่คะแนนได้หรอกผลัก side kick เนี่ย เอาใหม่10 วิเก้า แปดถูกนั่นแหละเจ็ด หกเอาดีต่อ ห้าสี่ สามสองหนึ่ง ไม่เอาครับผลัก inside ผลัก side kick ไม่ทำ ไล่เนี่ยฟาวเรา inside ฟาวเรา inside ช็อกได้ถ้าอยู่ห่างก็บุกถีบแล้วตามได้เข้าใจไหม ไม่ผลักอีกไม่เอาไม่คะแนนเตะกระสอบไป100 ครั้ง อ๋อ ไล่เดียวคะแนนตาม ถ้าคะแนนตามอย่ายืนห่าง ถ้ายืนห่างเหมือนโดนดักช็อก เข้ามาข้างใน แลกตัวแลกหัวแลกทุกอย่างที่มีอย่ายืนห่างต้องตามติดเขาถ้ายืนห่างเนี่ยไล่ได้ โดนเนาะอย่ายืนห่าง เนาะ เริ่มไปเริ่มเตะไปยืนห่างต่อ เก่งเก่งเก่งต่อเก่งต่อ เอาต่อต่อเก่ง ต่อไปต่อเร็วเข้ามาเข้ามายกสะบัดขา สะบัดเข้าท้องเพื่อเตะ ถูกเอาต่อ ต่อเร็วตามต่อ ไปต่อเอาอยู่ห่างเข้ามาก่อนถีบเข้ามาก่อน ต่อตาม ไม่เด้งตัวทำไมยกต่อต่อ วิแล้วเร็ว10 9เร็ว8 7 6 5 4ย้ำย้ำบ้างก็ได้3 2 1ถูกต้องนะต้องแก้ที่ตีหัวเตะให้ครูหน่อยนะ เกี้ยนหัวอะไรเยอะแยะ แล้วเกี้ยนหัวเตะพยายามมองตรงๆลุกมองเขาตรงไปเก่งเก่งครับอย่าไปเตะ ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายเตะไปเรื่อยจนกว่าจะครูจะเหนื่อย พร้อม ไล่นะครับเริ่มไป ต่อไล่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  ไล่ต่อไล่ต่อ ตีต่อถูก ต่อต่อต่อยก ไป อีก ต่อต่อสวัสดีต่อไปไปยกเลยต่อมาขึ้นอย่าหยุดไม่หยุดไม่หยุดไปต่อยกยกเตะเตะเตะต่อต่อไป วิ10 9 8 7 มาเขาดิ6 3 5 4 ยก3 2 1มา เยี่ยมไปเตะสอบเห็นกันเห็นไหม ไปอย่างเดียวไม่ได้นะครับ พร้อม ไม่ถีบนะถ้าถีบ ไม่อยู่ใจตัวเองนะ ถ้าอยากเปิดเปิดไกลๆแล้วเข้ามาเลยบุกเก่งเข้ามาตามต่อได้ เอาพยายามเตะราวตัวหัวใช่ไหมที่ทำให้นี้พอเวลาไล่เข้าใจไหม
ลองเบิ้ลเบิ้ลนะลูกเบิ้ลเบิ้ลซ้ายเบิ้ลขวา
ที่เตะก็โดนหัวเตะตัวเขาเข้าใจไหมไล่รอบแรก
ทิมทิม ทิมเบิ้ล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 ซ้ายเบิ้ลขวา
เสียงด้วยเสียงอ่ะเสียงตลอดแล้วจะถอยไปไหนเอาแล้ว ไม่จริง เรา อีก มาสองอีก ต่อลูกเขาได้ได้ที่อีกไปได้ต่อ อีกต่อตามแผนเข้ามาใกล้ยกเลยทียกเลย ต่อยกเลยเข้ามายกเข้ามายก ยกต่อยกต่อไม่เล่นตัวแล้วเตะเร็วยกเตะเลยซ้ายอ่ะ ซ้ายเตะเอา ต่อ ต่อซ้ายได้ต่อขึ้น นี่ต่อมา
กี่ครั้งนี่
ตัวหัวไล่ทำไปเร็วพี่ พี่ไปต่อ9 8เร็ว7 6ไปต่อเร็ว5ไปเร็วอย่าเล่นตัว4เตะเลยอย่าเล่นตัว3 2 1มา ได้ได้ไหม ถีบถ้าอยากถีบบุกถีบ ไปเด็กต่อ